งั้นเดี๋ยวเอาที่ request กันมาแล้วกันเนาะเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะหมูเด้งปะเสียงอะไรนะเสียงหมูทำไงวะ เหมือนจะตายมากกว่านะ หมูเด้ง เสียงห่านเนาะมันไม่เหมือนเสียงเป็ดเหรอ เดี๋ยวลอง เหมือนโดนฆ่า <laughs> มีเสียงไก่แล้วก็ต้องมีเสียงดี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 เจเดฟ888แล้วล่ะค่ะทำไงวะ ดีดีดีเจเดฟ888พี่เดฟคะหรือว่าตัวแปรแบบ layer เสียงกันก็น่าสนใจนะคะตบด้วยคำว่า มันคืออย่างนี้ใช่ป่ะแป๊บนึงนะพี่เดฟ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  แกให้ฉันทำอะไรแกให้ฉันทำอะไรเนี่ยเห็นน้องภูมิใจพี่ก็ดีใจค่ะนะคะถึงจะเพื่ออะไรก็ไม่รู้ก็ตามนะคะ